สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาษาพาที บทที่ 12 ประชาธิปไตยใบเล็ก ครูผู้สอน ครูวีรยุทธ อัครผลครับ บทที่ 12 ประชาธิปไตยใบเล็ก บทนี้บอกให้รู้ว่าคุณหนูควรทราบไว้ ประชาธิปไตยเติบโตได้ถ้าทำจริง กริยาของประธาน สภาพอาการ ยืนเดินวิ่ง เข้าใจใช้อ้างอิง อำอำไอ ไอไอไอ เนื้อหาบทที่ 12 ประชาธิปไตยใบเล็ก ครูวรรณามีวิธีดูแลนักเรียนทั้งห้องเป็นอย่างดี โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มควบคุมและตักเตือนกันเอง ในเรื่องระเบียบวินัย ไม่ส่งเสียงดัง ตั้งใจทำงาน ให้ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัล ลดหลั่นตามพฤติกรรม กลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุดจะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใคร ครูวรรณาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนตามความพอใจ แต่ละกลุ่มมีชื่อหลากหลายตามความคิดของสมาชิกแต่ละคน มีการถกเถียงตั้งชื่อตามที่ตนชอบ แต่ก็สามารถตกลงกันได้ตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่ จนกระทั่งมาถึงกลุ่มสุดท้าย สมาชิก 9 คนใน 10 คน เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมา มีเพียงต้นไทรเท่านั้นที่คัดค้าน ผมไม่เห็นด้วย ปลาฉลามดีกว่า เพราะมันว่ายน้ำเร็วกว่า ดุกว่าปลาโลมา ผมอยากได้ชื่อนี้ ต้นไทรทั้งพูดทั้งยกมือยืนยันความคิดของตนเอง เราว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดแสนรู้นะ เพื่อนๆให้เหตุผล ฉลาดกว่าฉลามอีก เราไม่อยากได้ปลาที่ดุๆมาเรียนหนังสือด้วยหรอก ต้นไทรไม่ยอมหยุด ยังยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งครูวรรณาต้องเดินเข้ามา ตามระบอบประชาธิปไตย เรายอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบชื่อปาโลมา ต้นไทรก็ต้องยอมรับ ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม สิ้นเสียงครูพูด ต้นไทรค่อยๆลดมือลง ยอมรับเสียงข้างมากตามคำแนะนำของครู การเลือกหัวหน้าห้องก็เช่นกัน ครูวรรณาให้โอกาสนักเรียนเต็มที่ในการเลือกผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่นี้ มีการรับสมัคร การหาเสียง และลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นักเรียนตื่นเต้นสนุกสนาน มีคนสนใจลงสมัครรับเลือกตั้ง 5 คน แต่ละคนมีเพื่อนๆช่วยกันคิด ช่วยกันทำแผ่นป้ายนโยบายการทำงานเพื่อหาเสียง มีภาพผู้สมัครประกอบ แล้วนำไปติดไว้ตามมุมต่างๆ ทั้งในและนอกห้อง เมื่อถึงวันลงคะแนนเสียง ครูวรรณาให้โอกาสผู้สมัครทุกคนมาแถลงนโยบายด้วยตนเองอีกครั้ง เพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ทุกคนจะสามารถทำงานได้สำเร็จ ต่อเมื่อมีความสามัคคี อยากได้คนดีเป็นหัวหน้า เลือกกันดาว หมายเลข 1 จุดเด่น เรียนเก่ง เป็นคนดี มีน้ำใจค่ะ ถ้ารักความสะอาด มีระเบียบเรียบร้อย รักสงบ โปรดเลือกสุธี หมายเลข 2 นะครับ ห้องเรียนจะสวยงาม แถวจะเป็นระเบียบ โปรดเลือกป่านแก้ว หมายเลข 3 ค่ะ ห้องจะสะอาดสดชื่นน่าอยู่ มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบ หมายเลข 4 ใจถึงพึ่งได้ เลือกกันครับ ขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้ว จะทำหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุด เต็มความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ ขอบคุณค่ะ เลือกหมายเลข 5 ปรียานะคะ นักเรียนเข้าไปกาบัตรลงคะแนนเสียงภายในคูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆหลังห้อง เพื่อเลือกผู้สมัครเพียงหนึ่งคน ตามนโยบายและคุณสมบัติของผู้สมัครที่ตนพอใจ จากนั้นจึงนำบัตรมาหย่อนลงในกล่องที่เตรียมไว้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนับคะแนนบนกระดาน คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้า คนที่ได้คะแนนรองลงมาเป็นรองหัวหน้า ผลการนับคะแนนปรากฏว่า หมายเลข 1 และหมายเลข 4 มีคะแนนเท่ากัน ครูวรรณาไม่ตัดสินชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้า แต่ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาเอง คุณครูคะ ตอนนี้เหลือเบอร์ 1กับเบอร์ 4 ทำอย่างนี้ได้ไหมคะ ใครชอบนโยบายเบอร์ไหน ก็เดินไปอยู่กับเบอร์นั้นแล้วนับอีกที นักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิด ข้อเสนอนี้ดีมาก นำไปปฏิบัติได้ ครูวรรณาชม นักเรียนคนอื่นๆก็ยกมือรับรอง เห็นด้วย จากข้อเสนอนี้ ห้องเรียนครูวรรณาจึงได้หมายเลข 1เป็นหัวหน้า และหมายเลข 4เป็นรองหัวหน้า ทั้งสองคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวรรณาสามารถทำกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียนได้ด้วยดี กิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้ เด็กๆเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร และแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้ เป็นไงบ้างครับนักเรียน สำหรับบทที่ 12 ประชาธิปไตยใบเล็ก นี่คือการเลือกตั้งหาหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องนะครับ นี่ก็คือหลักของประชาธิปไตยที่เมื่อมีการลงคะแนนเสียง ใครได้คะแนนมากก็จะเป็นผู้รับชนะในการเลือกตั้งนั้นๆครับ ต่อไปอธิบายเพิ่มเติมความรู้ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำกริยาครับ มาอ่านและสังเกตประโยคต่อไปนี้กันครับ ครูให้ดาวนักเรียนที่ทำงานเรียบร้อย เราจะเห็นกันว่าคำกริยาคือคำว่าให้และคำว่าทำงานครับ เด็กชายต้นไทรคัดค้านชื่อของกลุ่ม เราจะเห็นคำกริยาว่าคำว่าคัดค้านนะครับ นักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรลงคะแนนเสียง คำกริยาคือคำว่าขีดนะครับ นักเรียนหย่อนบัตรลงไปในกล่อง คำกริยาคือคำว่าหย่อนนะครับ ครูและนักเรียนช่วยกันนับคะแนนเสียง คำกริยาคือคำว่านับนะครับ คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้าห้อง คำกริยาคือคำว่าได้ คำว่าเป็น เจ้าจุดกระโดดลงมานั่งจากม้านั่ง คำว่ากระโดดเป็นคำกริยานะครับ ไฟฟ้าในห้องดับหมดทุกดวง คำว่าดับเป็นคำกริยานะครับ ให้ ทำงาน คัดค้าน ขีด หย่อน นับ ได้ เป็น กระโดด ดับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นคำกริยานะครับ เป็นคำที่แสดงการกระทำและสภาพของคน สัตว์ สิ่งของ คำที่บอกการกระทำและสภาพของคน สัตว์ สิ่งของ เราจะเรียกว่าคำกริยาครับ คำต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องคำที่ใช้อำและ สะกดด้วยอำมอม้านะครับ มาดูกันนะครับ ฝึกอ่านและเขียนคำที่ใช้อำและอำนะครับ การทำงานจะสำเร็จได้เพราะสามัคคี คำว่าทำกับคำว่าสำนะครับ เด็กสองคนนี้มีน้ำใจและจะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวรรณา เจอคำว่าน้ำนะครับ เจอคำว่ากรรม คำว่าสำนะครับ คุณอัมพรเป็นผู้อุปถัมภ์ โรงเรียนสายสัมพันธ์ เราจะเห็นคำว่าอำ คำว่าถำ คำว่าสำนะครับ ต่อไปเป็นคำที่ใช้สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายตามด้วยตัวสะกดยอยักษ์ และ ไม้หันอากาศยอยักษ์ ตัวสะกดนะครับ และอ่านบทร้อยกรองคำที่ออกเสียงไอและไอไม้มลายและใช้ไอไม้ม้วนครับ ไม้ม้วน 20 คำนะครับ มาอ่านพร้อมกันนะครับ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บาใบถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี นี่ก็เป็นคำประพันธ์ของพระยาผดุงวิทยาเสริมนะครับ หรือกำจัดพลังกูลนะครับ ก็เป็น บทร้อยกรองนะครับ เพื่อท่องจำสำหรับสระไอนะครับ ต่อไปมาอ่านคำที่ออกเสียงไอ และใช้สระไอไม้มลาย เช่น ไต่ถาม น้ำไหล น้ำแข็งใส ไปไหน ผ้าไหม ร้องไห้ ลำไย ไวไฟ ต่อไปมาอ่านคำที่ออกเสียงไอ และใช้สระไอไม้มลายตามด้วยยอยักษ์ เช่น ประเทศไทย ประชาธิปไตย ต่อไปมาอ่านคำที่ออกเสียงไอ และใช้ไม้หันอากาศตามด้วยยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะครับ เช่น ชัยชนะ โรคภัย มาลัย วัยเด็ก วินัย สงสัย เป็นไงบ้างครับนักเรียน สำหรับการใช้สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายตามด้วยตัวสะกดยอยักษ์ และ ไม้หันอากาศสะกดด้วยยอยักษ์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อย่าลืมฝึกอ่านและสังเกตกันบ่อยๆนะครับ ว่าสิ่งที่เราใช้อยู่เขียนถูกหรือเปล่า และอ่านออกเสียงถูกหรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้ครูมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ